ทุกท่านนะคะเข้าสู่ในส่วนของบรรยากาศการแสดงนะคะวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ โดยในส่วนของวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากวงดนตรีลูกทุ่งบอกประวัติเขาก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่ย่อยและไม่ใช่เล่นๆนะคะ
แน่นอนจริงๆครับวงนี้ครับผม
เคยได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวงานคีตราชันจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แชมป์ประจำฤดูฝนปีที่ ห้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปีที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะในรายการชิงช้าสวรรค์นะคะซึ่งโรงเรียนนี้ค่ะเขาเป็นโรงเรียนเอกชน การกุศลของวัดในพระพุทธศาสนานะคะโดยผู้รับใบอนุญาตค่ะท่านพระเทพเสนาบดีนะคะท่านเป็นผู้รับใบอนุญาตของโรงเรียนนี้นะคะ และที่สำคัญนั้นค่ะปีล่าสุดตอนนี้เขาได้รับ Champ of the Champ ปีที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะคิดว่าทุกท่านคงจะพร้อมตั้งตารอคอยกันแล้วนะคะขอเสียงปรบมือ
ครับผม
ถึงจะมีคนน้อยนิดแต่ขอดังๆขอแน่นๆเลยนะคะสำหรับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ขอเชิญรับชมค่ะ
คุณภาพแน่นอนครับ ครับผมเป็นครับ
นี่คือตำนานโศกนาฏกรรมแห่งชีวิตรักอันศักดิ์สิทธิ์ ของขวัญ เรียม
เรียม พี่คอยเจ้ามาสามปีแล้วนี่เจ้ากลับมาลอยกระทงที่บางกะปิเจ้าไม่คิดจะบอกพี่สักคำเลยเหรอเรียม
เรียม
แล้วนี่ใครกันนะเรียม
นี่เพื่อนของฉันเองในขวัญ
นางเรียม เอ็งโกหกข้า อกพี่กลับนอนพี่มองดังกลอนแสนแสบเจ็บจำดังน้ำยอดแหลบแหลบแสบแสนจะทน โอ้ว่าความฝัน ทุกวันมันพัดสะบัดวน อยากจะรู้ กี่หน จะหมุนกี่หน ต่อวัน ย่างเดือนสิบสองฟ้าทองจึงนองน้ำหลังอยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง เพียงร้องสั่งกัน สิ้นเดือนสิบสองน้ำนองแหกท้องไฟ สิ้นความรักต่อกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนอารมณ์ แสนแสบแสบแสบเรียมแม้นชื่อคลอง พี่จึงโยนทองของเรียงขวัญ เขาฝากชีพจม แต่คลองยังช้ำเหลือไว้เพียงน้ำขุ่นตรงพี่จึงช้ำจึงช้ำสุดคงคง ตรงเสียกว่าคลอง เจ้าพ่อจ๋าลูกอยากรู้ว่านางเรียมจะมีใจให้กับผู้ชายบางกอกหรือว่าไอ้ขวัญคนนี้กันแน่ มันลืมคำสาบานที่เคยสาบานต่อหน้าเจ้าพ่อ
พี่ขวัญจ๋า ในที่สุดบางกอกก็ทำลายชีวิตฉัน ไม่มีใครจริงใจกับฉันเหมือนพี่เลยพี่ขวัญ
เจ้าจากพี่มา เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้างเจ้าลืมฟ้าคลองก็ฝั่งกัน ลืมทั้งทุ่ง ทอง จวบจนบัดนี้ ไม่เห็นมีน้ำเจิกงอชื่อว่าแสนแสบคลองเหมือนคนมองต้อง แสบ แสน
ไอ้ขวัญ เรียมไม่ได้รักเอง ตอนมันอยู่บางกอกมันก็บอกมันรักข้าไอ้โง่
ไอ้สมชาย เอ็งไม่ต้องเข้ามาเรียม พี่รักเจ้าด้วยใจซื่อ แต่เจ้ากลับฆ่าพี่ด้วยมือของเอง ที่นี่ จะเป็นเรือนตายของพี่
ฉันก็ขอตายที่นี่กับคนที่รักฉันด้วยใจซื่อ